คลิปนี้นะคะนุ้นนี่จะมารีวิวนี่ค่ะ Focus Ultimate Glass ค่ะ อันเนี้ยเป็นกระจกกันรอยแบบเต็มหน้าจอนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกระจกกันรอยเลนส์กล้องค่ะ ซึ่งคลิปนี้นุ้นนี่จะมาบอกเล่าประสบการณ์ แล้วก็มาดูกันว่า Focus เนี่ยเขาปกป้อง iPhone ของเราได้จริงไหมค่ะ นุนิกก็จะมาขอโม้คุณสมบัติของสินค้าเขาหน่อยค่ะสำหรับกระจกกันรอยหน้าจอ Focus Ultimate Glass นะคะ เป็นฟิล์มแบบเต็มจอ ซึ่งก็เรียกว่า Full Frame นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นกระจกกันรอยที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับ iPhone ขอบเขามีความแข็งแรง รับแรงกระแทกได้มากกว่าเดิม สอง เท่าเลย ยืดหยุ่นค่ะ รองรับแรงกระแทกได้มากกว่า สอง เมตร เขายังกันรอยขีดข่วน แล้วก็รองรับการขีดข่วนได้มากกว่า สามพัน ครั้งสำหรับคนที่กังวลเรื่องด้านหลังของตัวเครื่องนะคะ เขาแถมฟิล์มติดหลังเครื่องมาให้ด้วย ที่สำคัญค่ะ ฟิล์ม Focus เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆ ทนทานใช้งานได้นานไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย กระจกกันเลนส์กล้อง Iron Ring Camera Lens Protection นะคะ เขามีให้เลือก หก สีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีเทา สีทอง สีม่วง สีเงิน แล้วก็แบบใสค่ะ ความแข็งระดับ เก้า เอช ระดับเดียวกับกระจกกันรอยหน้าจอเลย เขามีการเสริมเกราะป้องกันรอบเลนส์กล้องด้วยวัสดุที่ทำจากอลูมิเนียมค่ะ มีการเคลือบสาร Anti Reflection นะคะ ช่วยลดแสงสะท้อน แล้วก็ทำให้ภาพสวยคมชัดแน่นอน ที่สำคัญค่ะ ติดแน่น กันน้ำ กันฝุ่นไม่หลุดง่าย ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยค่ะเห็นแบบนี้แล้วนะคะ นุ้งนิกก็รู้สึกว่า Focus เนี่ยเขาสามารถปกป้อง iPhone ของนุ้งนิกได้แบบรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งกระจกหน้าจอหรือว่ากระจกกันรอยเลนส์กล้องหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูประสบการณ์การใช้งานจริงจากนุ้งนิกกันเลยค่ะ ค่ะจริงๆเนี่ยนุ้งนิกใช้ฟิล์ม Focus หรือว่ากระจกกันรอย Focus มาตั้งแต่ iPhone สิบสอง แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็น iPhone 14 แล้วนุ้งนิกก็ใช้มาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็สังเกตจากการใช้งานจริงๆนะคะ อย่างแรกที่อยากจะพูดเลยก็คือเรื่องการเล่นเกม การดู entertainment ต่างๆ แล้วก็สีสันของหน้าจอนะคะ หลังจากที่ติดฟิล์มหรือว่ากระจกกันรอยของ Focus ลงไปเนี่ย สีสันของหน้าจอของเราเนี่ยยังคงสดใสเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การดู entertainment การดูซีรีส์ต่างๆ หรือว่าการดูอะไรที่มีสีสันสวยงามเนี่ยรู้สึกว่าสีหน้าจอของเรายังสดเหมือนเดิม เรียกได้ว่าไม่ทำให้จอ โอ แอล อี ดี ของเราเนี่ยดูถูกน้อยลงเลย กระจกกันรอย Focus นะคะ เขาไม่ได้ไป drop คุณภาพของจอ โอ แอล อี ดี ที่อยู่ใน iPhone เลยค่ะ แม้ว่าเราจะติดฟิล์มหรือว่ากระจกกันรอยลงไปแล้วเนี่ย หลังจากที่นุ้ยได้ใช้งานกลางแจ้งมาแล้วในหลายๆสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปกลางแจ้ง หรือว่าการถ่ายหน้าฟีดกลางแจ้งนะคะก็รู้สึกว่ายังสามารถมองคอนเทนต์ต่างๆได้แบบสบายตา เราไม่ต้องหลีตาเพื่อสู้กับแสงแดดที่จ้าอยู่นะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่ากระจกกันรอย Focus เนี่ยเขาไม่ได้ไปทำการ drop แสงหน้าจอของเราเลย แสงหน้าจอของเรายังใช้งานได้ปกติ แล้วก็สว่างสดใสเหมือนเดิมค่ะ ในเรื่องของความสวยงามนะคะ หลายคนอาจจะกังวลว่าเราซื้อ iPhone มาทั้งทีเนี่ยเราก็อยากจะโชว์ความสวยงามของตัวเครื่องแล้วก็หน้าจอใช่ไหม จากประสบการณ์โดยตรงของนุกนิกเลยนะ หลังจากที่ติดฟิล์มทั้งกระจกกันรอยหน้าจอ แล้วก็กระจกกันเลนส์กล้องหลังนะคะ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้รำคาญตานะคะ เรายังสามารถมอง iPhone ด้วยความสวยงามได้เหมือนเดิมนะคะ เพราะนอกจากกระจกกันรอยหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นแบบ full frame แล้วเนี่ยเขายังสามารถติดแนบเนียนไปกับหน้าจอได้ ไม่ว่าจะมองจอมุมไหนนะคะ แบบมุมมุมแบบนี้ก็สามารถมองได้ ก็คือมันไม่ได้นูนออกมามากนะคะ เพราะว่ากระจกกันรอยหน้าจอของเขาเนี่ยตรงขอบขอบนะคะเขามีความโค้งลงไปรับกับหน้าจอค่ะ ส่วนเรื่องเวลาที่เราใช้งานร่วมกับเคสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสกันกระแทก เคสใสหรือว่าเคสของ Apple เองเนี่ย ก็สามารถใช้งานร่วมกับเคสได้ทุกประเภทเลย นุ้งนี้ได้ลองใส่เคสมาทุกประเภทแล้วแหละจากการรีวิวเคสต่างๆของ imod นะคะ ก็ขอสรุปให้เลยว่าฟิล์ม Focus เนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับเคสได้ทุกประเภท ก็คือมันไม่ดันขอบจอแล้วก็ไม่ดันฟิล์มออกมาเลยค่ะ เลนส์กล้องหลังของเขาก็สวยงามนะคะ เพราะว่าเขามีให้เลือก หก สีใช่ไหมนุ้งนี้ก็จะเลือกซื้อเลนส์กล้องหลังให้เป็นสีม่วงเข้ม ซึ่งก็คือสีเดียวกับตัวเครื่อง ซึ่ง Focus เขาก็ทำออกมาสีสันเหมือนกับตัวเครื่องเลย ไม่ได้ดูโดดเด่นออกมา คือไม่ได้ดูเป็นของปลอมอะก็คือสวยค่ะ เวลาที่เราใช้งานร่วมกับเคสนะคะ กระจกกันรอยเลนส์กล้องเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ดี เวลาที่เราถอดเคสเปลี่ยนเคสบ่อยๆ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเขาติดแน่นมากเลยค่ะอาจจะมีข้อกังวลอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าในตอนที่เราติดกระจกกันรอยเลนส์กล้องไป แล้วเราใช้งานไปเรื่อยๆนะคะ จะมีไอน้ำเกาะที่เลนส์กล้องหรือเปล่า อันนี้เนี่ยนุกนิกติดมาสักพักแล้วตั้งแต่ได้ iPhone เครื่องนี้มาแล้วนะคะ ก็ได้ไปลองใช้งานนะคะ ก็เกิดความร้อนขึ้นมา เวลาที่เราถ่ายรูปนะคะ แต่นุกนิกไม่ได้สังเกตเห็นว่าจะมีไอน้ำมาเกาะที่เลนส์กล้องเลย ด้วยความที่ฟิล์มรุ่นนี้นะคะ ที่นุกนิกใช้งานอยู่เนี่ยเป็นฟิล์มแบบใสนะคะ ในการใช้งานเนี่ยก็จะมีการทิ้งรอยนิ้วมือบ้าง เพราะบางทีนุกนิกอาจจะมือมัน ไปจับของกินหรือว่าไปจับหน้ามาแล้วมันมีความมันนะคะ เขาก็จะมีการทิ้งรอยบนหน้าจอบ้าง แต่เรื่องการทำความสะอาดนี่ก็คือง่ายมาก อย่างนุกนิกเนี่ยจะพกผ้าเช็ดแว่นไว้ใช่ไหมนุกนิกก็แค่เอาผ้าเช็ดแว่นมาเช็ดเช็ดแค่นั้น ฟิล์มก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมไม่มีรอยนิ้วมือ ก็ถือว่าเป็นฟิล์มที่สามารถทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ จากที่นุกนิกได้ใช้งานมาในประสบการณ์ประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะนุกนิกก็ใช้ฟิล์ม Focus มาตลอดเลย แล้วก็จะมีบางทีใส่ในกระเป๋า แล้วของในกระเป๋าเราเยอะใช่ไหมมันอาจจะไปขีดข่วนกับสิ่งที่อยู่ในกระเป๋า อันนี้ก็มั่นใจ หรือเวลาที่เราใช้งานทั่วไปเอาไปวางไว้ที่ไหนนุกนิกรู้สึกว่า Focus เขาสามารถปกป้อง iPhone ของเราได้รอบด้านจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหน สถานการณ์การใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าหายห่วงเลยค่ะ ป้ายยากันไปขนาดนี้แล้วนะคะ หลายคนอาจจะอยากได้กระจกกันรอย Focus กับกระจกกันรอยเลนส์กล้องมาใช้งานแล้วนะคะ สามารถเข้าไปซื้อได้เลยที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ Focus Focus Store หรือว่าทางหน้าเว็บไซต์ออนไลน์ของเขาก็ได้ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการรีวิวไอเทมจาก Focus จากประสบการณ์โดยตรงของนุ้งนิ้งเอง และสำหรับใครที่อยากชมรีวิว iPhone สิบสี่ แล้วก็ iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ สามารถตามไปดูได้เลยในช่องนี้นี่แหละ เดี๋ยวนุ้งนิ้งจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ